เมื่อใบรู้สึกเบื่อเบื่อเลยสุ่มตี้ไปลง rank ดูชื่อเพื่อนร่วมทีมดิ ไม่รู้จักใครเลยสักคนเดียว แต่ไม่เป็นไรหรอก ลองอะไรใหม่ๆบ้างเนาะ ถ้าใครติดตามใบมานานจะรู้ว่าใบแทบไม่เคยสุ่มทีมเลยอ้อยแล้วมีตัว แล้วใบมันเฟี้ยวไง ใบก็เลยเปิดเขาไปเลยสิคะ แต่สรุปเขามีกันสองคนไงหาเรื่องใส่ตัวชะมัด แล้วใบก็ตุยค่ะ เพื่อนบอกภาระอีกแล้ว <laughs> แต่เพื่อนก็ใจดีค่ะ ชุบใบลงมาใหม่รอบที่สองแล้วทุกคนเข้าใจ feel แบบใบเบื่อเบื่อปะคือมันเบื่อทุกอย่างเลยอะอืม เราก็ตายอีก คือจะบอกว่าตอนนั้นแทบไม่มีกระจิตกระใจเล่นเลยนะ แต่เพื่อนก็น่ารักค่ะ ชุบมาใหม่ รอบที่สาม <laughs> ฮะ มันเป็นความรู้สึกที่แบบว่าหมดอะไรตายอยากอะทุกคน อืม แล้วใบก็ตายอีกหนึ่งรอบ <laughs> แล้วคืออกหักนางก็ชุบเก่งมาก เพื่อนคนนี้คือชุบเก่งมาก ตายอีกแล้ว รอบที่เท่าไหร่แล้วใบ แล้วความน่ารักมันอยู่ตรงไหนรู้ปะน้องอกหักอะก็วิ่งออกหมอกไปชุบใบมาอีกหนึ่งรอบค่ะทุกคน เป็นรอบที่ห้ารอบนี้ไม่ได้แล้วนะใบ แกต้องจริงจังแล้วนะ แกจะเป็นภาระตี้แบบนี้ไม่ได้นะเว้ย แล้วในขณะนั้น แสงสวรรค์อ้ามีตัวหวัดดี ที ทู เอ็น จาเจ เป็นไง ใบเปิดร่างทอง <laughs> เอาจริงตอนนั้นรู้สึกอายมากเลยนะที่โดนชุบตั้งห้ารอบอะแก <laughs> ก็บอกแล้วไงว่ารอบนี้จะตั้งใจเล่นอ้อมีตัว ใบก็เปิดร่างทองไปเลยดีคะทุกคน แล้วตอนเนี้ยใบยิงไปตั้งสองตัวแน่โหโคตรภูมิใจเลย ตำนานอีกแล้วทุกคน ใบเก็บสามใน rank ใหญ่ โอ้ my god <laughs> ปกติจะศูนย์ damage บอกแล้วรอบเนี้ยใบเอาจริง ใบสู้สุดชีวิตเลย แล้วกระสุนก็มาหมดอ่ะ ไงจะรอดไหมอ่ะ เอาล่ะทุกคนใบต้องตั้งสมาธิอ้อยมีตัว แกแล้วตอนนั้นฉันโลกมาก กดดันสุดๆ แล้วใบก็ตุยค่ะ แต่อย่างน้อยใบก็พาร์ตี้ได้ที่สามนะ แล้วก็ เอ็ม วี พี ด้วย ยังไงก็ขอบคุณน้องอกหักด้วยนะคะ ที่ชุบพี่ใบถึงตั้งห้ารอบแน่